คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาอันนี้คือกำไรจากรอบที่แล้วที่ผมถอนไปที่ผมถอนต้นทุนไปนะครับผมแล้วเหลือแค่กำไรไว้นะด้วย point 2,000 point นะครับก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคมาเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวรอให้ห้องพิเศษห้องนี้จบก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมาลุยกันต่อเลยครับผม ไป ขอเริ่มที่4เป็นการยิงวอร์มก่อนแล้วกันเนาะ มา ขอวอร์มไปก่อนเรื่อยๆครับผม ให้เครื่องมันร้อนๆหน่อยนะ โอเคถ้าไม่ติดก็เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนไปเรื่อย โอ้โหเหี้ยแทบไม่เข้าเลย โอเคตอนนี้เหลืออยู่พันเดียวเองเหรอเหี้ยแป๊บเดียวเองนะโอเค800นั่นแหละสวย มาราชามาอยู่ครับผม จะมาถึงขนาดไหนนะครับผมก็ต้องเล่นกันไปเรื่อยๆนะ ไปขออีกดีขออีกดีคอสสวย แล้วอะไร4โอ้ย10อุ้ยโอเคได้พอยคืนแล้วครับผมแถมบวกกำไรมาหน่อยนึงด้วยนะ ไปบวกมา200นะครับ มา200นี้เราก็ต้องเอามาใช้เป็นประโยชน์ที่สุดครับผมเอามายิงไอ้พวกแบบฉลามพวกนี้แหละ ไปอ้าวว่าวงล้อมาด้วยครับผมไป ขอเด็ดเด็ดขอดวงเลย1ผ่านครับผม2ผ่านไหม2ผ่านไหมผ่านไหมไม่ผ่านครับผมแค่จะ10โอ้นึกว่าจะผ่านนะเอาดีๆอุ้ยโอเคแต่ก็ได้มา 3,000 แล้วนะครับตอนนี้ อ้าวว่ามาอีกแล้วครับ ไปบวกรัวๆด้วยวงล้อนี่แหละทุกคนไม่ต้องไปไหนละวันนี้1ผ่าน2ผ่าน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 แล้วครับผมโอเค300 300 300อุ้ย100โอเคได้800ครับผมนี่แต่ก็ไม่แย่นะเอาดีๆไอ้เหี้ยคลิปนี้มีลุ้นได้ 2,000 นะเนี่ย มานี่ไงวงล้อมาอีกแล้วครับผมมายังไงก็เกิน 4,000 อะจังหวะเนี้ยแต่อยู่ที่ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับมา2ผ่านอู้80โอเค640ครับผมตอนนี้เป็น 4,600 นะ ไปดูต่ออีกนิดนึงดิ มา ถ้าดูต่ำกว่าเอานี้ผมจะไม่ให้ยิงต่ำกว่า 3,500 แล้วกันนะคลิปนี้ จะเอาเท่านี้นะครับผม มาดูกันว่าผมว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับถ้าดูต่ำกว่า 3,500 จริงๆผมจะพอเลยนะจะไม่เล่นต่อแล้วนะครับผม ไป อ๋อเปลี่ยนห้องพอดี โอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนตอนแรกผมกะว่าจะยิงไม่ให้ต่ำกว่า 3,500 แล้วแต่ก็เปลี่ยนห้องแล้วครับผมก็คงต้องขอพอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็จบไปด้วยกันที่ 4,100 นะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะคลิปนี้ได้เพิ่มไปถึง 2,000 จริงๆด้วยนะผมงั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะและสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย